สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้ของแลกแต้มมาค่ะนี่ค่ะก็มาเซอร์ไพรส์เด็กๆนะคะ มีตุ๊กตากระปุกน้ำแล้วก็อันนี้เป็น เขาบอกเป็นเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวไปแกะให้ แกะอีกทีนะคะ เดี๋ยวชวนเด็กๆแกะนี่ตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะ เด็กๆมีของมาเซอร์ไพรส์มานะคะ เด็กๆก็จะมาแกะกันแล้วนี่ค่ะ
นะ
ดูทีละชิ้นเอาออกมาก่อนค่ะ อันนี้เป็นหมอนนะคะ
น้องตาม
อันนี้เป็นตุ๊กตานิ่มๆเนี่ยแลกมาได้ถึง300แต้ม อันนี้เป็นกระปุกน้ำนะคะ
อีแต้ม
มีสีแดงกับสีน้ำเงิน ใคร จับแล้วก็คือพี่ต้นน่าจะเป็นสีแดงน้องตังน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่าคะ ของใครสีอะไรคะ
น้องเอาสีแดง
น้องตังสีแดงพี่ต้
หนูเอาน้ำเงิน
นก็จะได้สีน้ำเงิน แก่ไหมยังไม่แก่เหรอ
เดี๋ยวหนูจะแกะนี่
แล้วก็จะมีอันนี้ เขาบอกเป็นเก้าอี้เก็บของได้แม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงลองแกะดูสิ เป็นของแบรนด์หมีนะคะ อันนี้แลกมาตัวละ200แต้มค่ะ จากร้านที่เราซื้อนมไงคะลูก มันมีที่แกะด้านล่างใช่แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ปกติก็จะซื้อนม
เดี๋ยว
นี่เลยเป็นยังไงเอ่ยลองดูสิ
มันไม่ใช่เก้าอี้
อ้าวไม่ใช่เก้าอี้เหรอเขาบอกเป็นเก้าอี้อ่ะ
หนูก็ไม่รู้
อ๋อเป็น ใส่ของเหรอ อ๋อแล้วก็นั่งได้ป่ะ
ไม่รู้
นี่ป่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
เก้าอี้ใส่ของได้นี่นะคะ นี่ค่ะนั่งได้แต่จะเหมาะสำหรับเด็กเล็กน้อง อันนี้เด็กโตแล้ว แต่ก็ยังนั่งได้อยู่นะนี่เลย ส่วนของพี่ต้นนู่น
พี่ต้น
ทำดีๆครับดึงออกมาแล้วอันนี้ใส่ ค่ะ
นั่งที่หล่น
นี่นะคะนี่
เนี่ยตรงนี้มันจะมีที่ล็อก
อ๋อมีตรงนี้ล็อกอ๋อ แล้วก็ เป็นเก้าอี้นั่งแล้วก็เก็บของข้างในได้ใช่ไหมครับ เหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะคะ สัก 2-3 ขวบได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเด็กโตก็จะ นี่น้องตังเริ่มนั่งนี่ค่ะ โอเค เอาใส่ของข้างในได้ใช่ไหมคะพี่ต้น นี่อันนี้เป็นของแรกนะคะ จากร้านนมค่ะนี่เราก็จะเอา
แล้วมันก็จะร่วงอันนี้ไปโรงเรียนดีกว่า
เก็บ ของใส่ข้างในได้นี่นะคะ
เอาไปโรงเรียนเลย
นี่ 1 ชิ้น อันนี้ชิ้นละ200นะคะ200แต้มค่ะ
มีเก็บได้ไหมแต้มได้มาจากไหน แบบนี้
แกะลองแกะขวดน้ำสิแก้วน้ำเล็กๆเนี่ยแม่เอามาให้เด็กๆเผื่อไปโรงเรียนนะคะ อันนี้
เอานี้ไปโรงเรียนด้วย
2ใบนะคะ อันนี้ใบละ50แต้มค่ะ50แต้มก็จะได้1 คะแนนนะคะ
พี่หอน 300 แต้มเลยเหรอ
อันนี้ 50 คะแนน หมอน300แต้มค่ะ รอบนี้เรามีแต้ม
ว้า
รอบนี้เรามีแต้มอยู่
1,200 แต้ม
1,000 แต้มนะคะ แม่แลกมาไม่หมดค่ะนี่ค่ะ ขวดน้ำธรรมดาแล้วก็อ๋อแล้วก็มีอันนี้ใส่ให้ นี่ค่ะ
อ๋อเผื่อมันตกมันอาจจะมีอะไร
ใช่
ไหลก็ได้
อันนี้อาจจะเก็บความเย็นได้ค่ะตัวนี้ค่ะ
Jingle bell jingle bell jingle
เด็กๆก็ไปโรงเรียนได้เลยโอเคไหมอันนี้
อ๋อ ไอ้ที่สำหรับไม่ให้ความเย็นมันรั่ว
อันนี้เนี่ยของพี่ต้นสีน้ำเงินค่ะ
เหมือนผ้าเนี่ยจะให้ ความเย็นไม่ออกมาหรือเปล่า
โชว์หน่อยครับนี่เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นของที่ได้จากการแลกแต้มนะคะแลกแต้มของนมที่เด็กๆซื้อกินนะคะอันนี้เป็นหมอนค่ะ
แต่ยากจัง รวมๆแล้วรวมเป็น800แต้ม
ทั้งหมดนี้ก็800แต้มจะเหลืออีกประมาณ200แต้มค่ะ บางทีด้วยความที่เด็กๆโตแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ น่ารักไหมครับ
น่ารัก
น่ารักมากเลยโอ้เป็นหน้าพี่ต้นเลยพี่ต้น
เป็นแกะก็เป็นแกะ
พี่ต้นเป็นแกะ
ได้ม้านั่งสองตัวเลยเหรอ
ใส่ของได้ด้วยครับคุณย่าบอกสิ อันนี้ก็รีวิวของที่ได้มาจากร้าน
แม่
แลกแต้มนะคะที่เราได้มาค่ะ
แม่ใต้นี้มันมีของอยู่
ครับ โอเค นี่มีพี่ต้นเอาหนังสือมาใส่เรียบร้อยแล้ว
พจนานุ
โอเค ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ นอนหลับแล้วกับหมอนใบใหม่นะคะหลับฝันดีบ๊ายบาย